พาทุกท่านมารับแสงอาทิตย์ยามเช้า ในพื้นที่การเกษตรน้ำท่วม เนี่ยค่ะ ต้นข้าวที่เน่าเสีย อันเนื่องมาจากน้ำท่วม นี่ค่ะ พื้นที่ ที่ต้นข้าว เน่า และ ตายไป ถ้าไม่มีกลิ่นของต้นข้าวที่เน่าเสีย คาดว่าเช้านี้ เราก็จะได้รับ อากาศที่บริสุทธิ์ พร้อมกับแสงอาทิตย์ยามเช้าอันสวยงาม และก็ฟังเสียง นก บินออกจากรัง เพื่อไปหากิน รับแสงอรุณรุ่ง ไปพร้อมๆกันค่ะ